กับสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack เนาะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยก่อนอื่นการทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อที่สุดทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้อากาศร้อนบ่หรือว่าฝนตกหรือว่าอากาศเย็นทุกคนซึ่งว่าอยู่สปปลาวเนาะนครหลวงพระบางอากาศเย็นทุกคนซึ่งว่าอยู่ทางฝั่งไทยได้เป็นไดอากาศเย็นบ่เนาะหรือว่าอยู่ทางกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดเชียงใหม่เนาะซึ่งว่าอยู่ภาคเหนือของไทยเนาะเชียงใหม่เชียงรายจังซี่นะติดกับนครหลวงพระบางเนาะอุดมไซเนาะก็อาจจะอากาศเย็นเนาะส่วนอากาศอยู่ตามภูตามผาอากาศเย็นหลายใดๆก็ตามเนาะรักษาสุขภาพเมื่อที่สุดทุกคนเนาะทุกคนเนาะ คืออากาศเปลี่ยนแปลงมันสิเป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายเนาะโอเคนะทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ในบ่ได้กด subscribe เนาะฝากกด subscribe นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองแล้วทุกคนสำหรับมื้อนี้ข้าพเจ้าไปเห็นคลิปหนึ่งเนาะและซึ่งได้เว้าเนาะเกี่ยวกับอ่าเคยว่าประเทศเนาะที่มีอิทธิพลเนาะในอาเซียนเนาะและหนึ่งในนั้นเนาะประเทศไทยเนาะก็ติด ranking เนาะทุกคนเนาะและเป็นอันดับหนึ่งเนาะในอาเซียนเนาะแล้วก็ติดอันดับที่เท่าใดเนาะอ่าในโลกนั่นเองทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปฟังเสียงกันนะทุกคนเนาะอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเนาะพี่ๆคนไทยเนาะที่เพิ่นส่งคลิปมาให้ข้าพเจ้าเป็นเกียรติเนาะที่ได้ทั้งเรียนความรู้เนาะได้ทั้งข้อมูลใหม่ๆเนาะซึ่งว่าอ่าข้าพเจ้าก็ยากหน่อยหนึ่งเนาะที่จะมา react เนาะบางคลิปเนาะเพิ่นก็อ่าบ่อนุมัติให้ react จังซี่นะก็ขอโทษขออภัยหลายนะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นอ่าข้อมูลหนึ่งเนาะที่ที่พี่ๆเพิ่นส่งมาเนาะข้าพเจ้าก็ได้ข้อมูลเนาะในการเรียบเรียงข้อมูลแล้วก็มาอ่าหาข้อมูลตื่มแล้วมาเฮ็ดเป็นคลิปเนาะอ่าจะจะจะบ่ได้มา react เนาะแต่อาจจะได้เสียงพากย์หรือเสียงหยังเราจะมาฟังกันเนาะแต่เราจะบ่ได้เอานำรูปภาพเพิ่นขึ้นมาโชว์หน้าจอทุกคนเนาะข้าพเจ้าจะอ่า ฟังเสียงเนาะทุกคนเนาะฟังเสียงไปนำกันว่าเป็นญ้อนเหตุใดเนาะเพิ่นจึงติด top เนาะ อันดับต้นๆของอาเซียนเนาะเพิ่นอิงใส่ อีหยังเนาะเพิ่นอิงใส่หยังคือว่าประเทศไทยคือว่าติด top เนาะเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนไทยเนาะเพิ่นว่ามีความคิดเห็นแนวใดเนาะเพราะว่าอ่าเป็นอย่างประเทศเพิ่นเนาะจะเป็นประเทศที่มีอิทธิพลเนาะอ่าหลายๆคนก็จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันเนาะข้าพเจ้าก็ได้อ่านความคิดเห็นของพี่คนไทยบางส่วนแล้วอยู่เนาะอยู่ในคอมเมนต์เนาะเพิ่นก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันเนาะทุกคนอันนี้อ่าเว้าจากใจนะทุกคนเนาะเพราะว่าการที่พี่ๆเนาะเพิ่นส่งคลิปมาให้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะอ่าแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบบางทีข้าพเจ้าบ่เคยเห็นมาก่อนเพราะว่าเราบ่ได้ search หานะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นสิ่งใหม่ๆที่ข้าพเจ้าได้โอ้แบบมันมีแบบซี้บ่เนาะอยู่ประเทศไทยเนาะอ่าบางอย่างที่แบบบ่เคยเห็นหั้นนะเนาะอ่าก็เป็นบทเรียนเนาะแต่ว่า หลายคลิปเนาะที่ข้าพเจ้าบ่ react เนื่องจากว่าหนึ่งอ่าบ่ได้รับการอนุญาตสองก็คืออ่าเรื่องลิขสิทธิ์เนาะทุกคนเนาะข้าพเจ้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะแต่ว่าอ่าก็เป็นบทเรียนก็สามารถส่งมาได้เนาะทุกคนสามารถส่งมาให้เบิ่งได้เนาะอาจจะเป็นข้อมูลดีๆเนาะที่หาให้ให้ข้าพเจ้ามาเฮ็ดคลิปเนาะอ่าก็มีพี่หลายคนเนาะพี่คนไทยเพิ่นเอ็นดูข้าพเจ้าเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็ส่งมาตลอดเนาะเพิ่นก็มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจส่งมาให้อยากให้เฮ็ดคลิปเนาะทุกคนเนาะอ่าในใดก็เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าขอบคุณหลายๆเนาะทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆโอเคเนาะอ่าว่าระยะห่างที่เราไปฟังไทยคือหนึ่งประเทศเนาะที่ติดอันดับต้นๆในอาเซียนเนาะเรื่องอิทธิพล
ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของประเทศไทยกันดีกว่า เรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจกันเลยนะครับผมเพราะว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยจากการจัดอันดับประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองเนี่ยไทยเราเนี่ยนะครับได้อันดับค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมจากทั้งหมดในโลกใบนี้นะครับไทยเราเนี่ยติดอยู่ที่อันดับ ยี่สิบเจ็ด เลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าอันดับสูงมากๆเลยนะครับและอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เองก็เป็นอันดับที่หนึ่งถ้าเราเทียบกันในภูมิภาคอาเซียนหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยวันนี้แหละเราจะมาดูกันว่าประเทศไหนได้อันดับอะไรบ้างและเขาใช้อะไรในการมาคิดบ้างว่าอะไรกันเนี่ยที่จะเป็นความหมายว่าประเทศนี้ทรงอิทธิพลหรือประเทศนี้ไม่ทรงอิทธิพลกันนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยเขาใช้เกณฑ์อะไรมาคิดกันโดยการคิดเนี่ยจะใช้เกณฑ์ทั้งหมด สิบเอ็ด เกณฑ์แล้วก็เอาเข้ามารวมกันนะครับเกณฑ์แรกเลยเนี่ยก็คือการทหารนั่นเองครับผม power ทางการทหารมีมากน้อยขนาดไหนและสองนะครับผมอำนาจทางเศรษฐกิจมีมากน้อยขนาดไหนอ่ะอันเนี้ยมันดูแน่นอนอยู่แล้วทหารกับเศรษฐกิจนำเลยสองอันแรกต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นวัฒนธรรมของประเทศนั้น ความมีอิทธิพลทางมีเดียทางสื่อต่างๆการค้าขายกับนานาชาติและการท่องเที่ยวนอกจากนั้นก็ยังมีปัจจัยภายนอกด้วยนะครับผมอย่างพันธมิตรของประเทศนั้นๆเนี่ยเป็นใครมีความสำคัญเป็นยังไงกันบ้างนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะพูดถึงผู้นำของประเทศแล้วก็จะมีอำนาจทางการทูตการกระจายของกลุ่มคนในประเทศนั้นๆไปทั่วโลกเช่นมีคนไทยเนี่ยไปอยู่ในประเทศไหนเท่าไหร่นะครับเฮ้ยแยกย้ายไปอยู่ในอเมริกาเท่าไหร่ไปอยู่ในยุโรปเท่าไหร่อันนี้เขาก็เอามานับด้วยเหมือนกันแล้วก็ประเทศนั้นน่ะช่วยเหลือประเทศอื่นมากขนาดไหนนะครับผมแล้วประเทศนั้นเนี่ย connect เชื่อมต่อกับโลกใบนี้มากขนาดไหนกันซึ่งไทยเราเนี่ยนำหนึ่งเลยนะครับในอาเซียนเนี่ยไทยอยู่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลกและเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนด้วยคะแนน แปดสิบเก้าจุดสามเก้า ต่อจากนั้นอันดับสองเนี่ยคือสิงคโปร์นะครับผมอยู่อันดับ สามสิบ ของโลกแล้วก็ได้คะแนนอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ อันดับสามของอาเซียนคือเวียดนามอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสามสี่ อันดับที่สี่คือทางฝั่งของมาเลเซียครับอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดศูนย์สาม และอยู่อันดับที่ สามสิบห้า ต่อจากนั้นก็เป็นฟิลิปปินส์นะครับผมอยู่อันดับที่ สามสิบหก ของโลกแล้วก็ได้คะแนนอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าสอง แล้วต่อจากนั้นก็จะเรียงกันมาเป็นพม่าเป็นเขมรบรูไนลาวส่วนทางอินโดเนี่ยไม่มีข้อมูลนั่นเองครับเลยไม่สามารถประเมินออกมาได้แต่อันเนี้ยก็เห็นเลยว่าไทยเรานี่ก็สำคัญกว่าที่ทุกคนคิดนะครับผมก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกเลยนะล่ะแล้วเรามาดู top สิบ ของโลกกันดีกว่าว่าใครเนี่ยอยู่ top สิบ กันบ้างนะครับ top สิบ เนี่ยนะครับผมก็มีหนึ่งเลยแน่นอนอยู่แล้วสหรัฐอเมริกาครับสองเลยนะครับผมก็เดาไม่ยากหรอกนะครับจีนนั่นเองครับสามรัสเซียครับสี่อินเดียนะครับผมห้าฝรั่งเศสหกเยอรมันเจ็ดอังกฤษแปดญี่ปุ่นเก้าซาอุดิอาระเบียและสิบอิตาลีนะครับผม นอกจากนี้เองเนี่ยอันดับอื่นๆมีอะไรบ้าง อย่างอันดับ สิบเอ็ด ก็เป็นอิสราเอล อันดับ สิบสอง แคนาดา อันดับ สิบสาม บราซิล อันดับ สิบสี่ ออสเตรเลีย อันดับ สิบห้า สเปนนะครับผมก็เอาไปสัก top สิบห้าแล้วกัน แล้วทีนี้เรามาดูรอบๆไทยบ้างดีกว่าว่าไทยอยู่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเหนือไทยเรามีอะไรบ้างนะครับ อันดับ ยี่สิบหก เนี่ยไอร์แลนด์ อันดับ ยี่สิบห้า สวีเดน อันดับ ยี่สิบสี่ เบลเยียม อันดับ ยี่สิบสาม อาร์เจนตินา อันดับ ยี่สิบสอง โปแลนด์นะครับ อันนี้ก็คือที่เหนือเหนือกว่าไทยนะล่างๆกว่าไทยเนี่ยก็จะเป็นประเทศใน Southeast Asia ซะเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าพวก Southeast Asia เนี่ยอยู่อันดับติดกันหมดเลยนะอย่างเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยมัน สามสี่ สามห้า สามหก ไปเลยอะครับผมแล้วถามว่าประเทศพวกที่ส่งผลน้อยๆต่อโลกเนี่ยเขาคือประเทศอะไรกันนะครับจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหมู่เกาะนะครับผมในอันดับแบบรั้งท้ายโดยการจัดอันดับทั้งหมดนี้นั้นมี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อันดับนั่นเอง อย่าง ห้า อันดับสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเริ่มกันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วกันก็จะเป็นหมู่เกาะหมดเลยนะครับอย่างซานซิบาร์โซโลมอนไอแลนด์บริติชเวอร์จินไอแลนด์โคโมลอสเกรนาดาก็จะเป็นพวกแบบหมู่เกาะเล็กๆ อะไรแบบนี้ที่ไม่ได้มีความสำคัญในแบบ geopolitics หรือการเมืองโลก หรือมี influence ทางด้านวัฒนธรรมอะไรแต่อย่างใด ซึ่งหากมาดูในอันดับโลกแล้วเนี่ยเอาจริงๆไทยเราก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับผม นับได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกันเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นความรู้ทั่วไปที่เราได้เอามาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้ หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอก
แล้วทุกคนสวัสดีครับก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็นเนาะของพี่คนไทยเนาะว่าเพิ่นมีความคิดเห็นใดเนาะว่าเพราะสาเหตุใดเนาะอ่าไทยจึงติดอันดับหนึ่งเนาะของอาเซียนประเทศที่มีอิทธิพลที่สุดแล้วก็ติดอันดับที่ยี่สิบเจ็ดเนาะของโลกนั่นเองเนาะทุกคนเนาะซึ่งหลังจากที่เราได้ฟังมาเนาะข้อมูลเสียงเนาะจากช่องอ่าข้อมูลเสียงจากช่อง Mystery World เนาะทุกคนเนาะก็ขอบคุณข้อมูลเสียงจากช่อง Mystery World เนาะอ่าจากได้การได้ฟังมานะทุกคนเนาะก็มีพี่หลายคนเนาะเพิ่นก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านและไปศึกษาความรู้นำกันนะทุกคนเนาะว่าเออมันเป็นแนวใดเนาะสำหรับความคิดเห็นทำอิฐเนาะผมว่าถ้าการเมืองเรามั่นคงแบบประเทศพัฒนาแล้วเศรษฐกิจจะกลับมายืนหยัดได้เติบโตได้แบบสม่ำเสมอกว่านี้ผมเชื่ออ่าผมเชื่อว่าอีกห้าปีเราสามารถก้าวไปติด top ยี่สิบนะฮะ top ยี่สิบได้และยืนระยะให้ได้ต่อเนื่องอีกไปอีกนะฮะสักสิบปีเผลอๆมีโอกาสติด top สิบนะฮะอ่าเป็นไปได้นะครับผมนะฮะแล้วก็จากคอมเมนต์นั้นเนาะทุกคนก็มีความคิดเห็นของพี่คนไทยมาตอบกลับเนาะว่าเป็นอะไรทุกคนอ่านต่อประเทศอื่นไม่โตตามเหรอนะฮะแล้วความเห็นมาว่าเศรษฐกิจในประเทศเติบโตอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องพัฒนาคนในประเทศให้มีคุณภาพด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญหลายนะทุกคนเนาะอ่ามาฟังความคิดเห็นถัดมานะผมบอกว่าอันดับเท่าไรไม่สำคัญเท่าคุณภาพชีวิตของคนไทยครับแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะความคิดเห็นออกมาว่า ผมเคยเป็นทหารปีหนึ่งทับหกห้านะฮะผมภูมิใจที่ทำให้ประเทศไทยได้อันดับหนึ่งในอาเซียนนะฮะแล้วความคิดเห็นถัดมาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจถ้ามองภูมิศาสตร์ไทยคือศูนย์กลางของอาเซียนเนาะทุกคนเนาะความคิดเห็นถัดมาบอกว่าถ้าคนไทยรักและสามัคคีกันมีวินัยรักความสะอาดกลัวกฎหมายเราจะเป็นแบบคนญี่ปุ่นนะฮะแล้วคนสิงคโปร์ไม่ได้ยากค่ะเรายังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกเยอะมากนะฮะคือประเทศเพิ่นขนาดพัฒนาหรือว่ามีการเจริญเติบโตขนาดนี้เพิ่นยังถ่อมโตนะทุกคนเนาะอ่าก็ถือว่าชมเชยนะทุกคนเนาะผมภูมิใจมากที่เกิดเป็นคนไทยครับนะฮะ <laughs> และมีคอมเมนต์หนึ่งตลกหลายนะทุกคนบอกว่ากัมพูชาอันดับหนึ่งของการเคลมมาซั่น <laughs> อันนั้นทุกคนนี่คือความคิดเห็นของพี่คนไทยเนาะเพิ่นก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนาะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับประเทศไทยที่ติด top วันเนาะแต่ประเทศลาวเนาะก็อยู่อันดับต่ำลงมาเนาะก็เออก็ภูมิใจเนาะในประเทศเฮาเนาะแต่ว่าเฮาก็อยากให้ประเทศเฮามีการพัฒนามีความแข็งแกร่งขึ้นเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนลาวและคนไทยเนาะคนไทยตอนนี้ก็คือติดอันดับสูงแล้วเนาะอันดับหนึ่งของอาเซียนแล้วก็อันดับอ่าซาวปลายเนาะของโลกเนาะทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่แบบโอ้สุดยอดแล้วทุกคนเนาะทุกยอดเนาะเพราะว่าบรรดาในประเทศอาเซียนเนี่ยเนาะก็คืออ่าถ้ามองจากอ่าทางฝั่งยุโรปเนาะก็จะเป็นประเทศหนึ่งเนาะที่แบบกำลังพัฒนาเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคือประเทศไทยเพิ่นเนาะก็แสดงให้เห็นเนาะถึงว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมเนาะทางด้านอ่าการทหารเนาะต่างๆความแข็งแรงของประเทศเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดให้เห็นได้ว่าเออประเทศที่อ่ามีอิทธิพลและก็แข็งแกร่งอันดับอันดับหนึ่งเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคแล้วทุกคนคลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้ถ้าคนมักก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์ของเฮาเนาะโอเคสบายดีสวัสดีครับ